สปสช.แจ้งชะลอการจ่ายโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่
สวัสดีครับท่านผู้ฟังท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็พบกับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับในประเด็นที่ร้อนแรงสักนิดหนึ่งตอนนี้ ก็คือโครงการสามสิบบาทรักษาทุกที่ ย้อนไปนิดนะครับเดิมประชาชนทุกคนต้องมีโรงพยาบาลในเขตสังกัด กลายเป็นว่าจะไปที่ไหนก็ได้ที่ คิดว่าไปส่งก็ไปได้เลยแล้วก็กองทุนเนี่ยจะเป็นผู้จ่ายค่ารักษาให้ไปยังโรงพยาบาลเองโดยตรง
จากเดิมมีกำหนดเริ่มต้นโครงการในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา แต่ล่าสุดมีการตั้งข้อสังเกตจากสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติว่าการดำเนินโครงการอาจทำให้เกิดความซ้ำซ้อนในการสนับสนุนงบประมาณสำหรับการจัดการบริการสุขภาพในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ทำให้สปสช.ตัดสินใจแจ้งชะลอการจ่ายเงินออกไปก่อน จนกว่าจะมีการประกาศใหม่ในอนาคต
สังเกตไหมครับเมื่อก่อนถ้าท่านไปโรงพยาบาลจากสมมติว่าท่านอยู่เขตถลาง แต่ท่านมาโรงพยาบาลอบจนะครับ ครั้งที่หนึ่งเขาอาจจะให้ฟรีท่าน เพราะถือว่าโดยความจำเป็นหรือความไม่รู้เขาก็ให้ฟรี แต่พอครั้งที่สองเนี่ยเขาจะเรียกนะครับไหนใบส่งตัว ถ้ามีใบส่งตัวก็ฟรีครับเพราะเขาจะเรียกเก็บจากโรงพยาบาลต้นทางก็คือจะไม่ถลางส่งมาอย่างเงี้ยเขาก็จะเก็บจากโรงพยาบาลถลางมาเข้าโรงพยาบาลอบจ ท่านก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรตรงนั้น แต่ในกรณีนี้วันนี้ ถลางไม่ต้องจ่ายแล้วครับแต่เป็นสปสช.เป็นคนจ่าย การทำอย่างนี้เขาพบว่ามันอาจจะมีความซ้ำซ้อนกับเงินที่จ่ายหมอหัวมาให้แล้ว ก็เลยให้ชะลอนะครับย้ำนะครับหนึ่งตุลาให้เลื่อนไปจนกว่าจะมีประกาศใหม่ซึ่งเบื้องต้นก่อนนะครับคร่าวๆว่าน่าจะก่อนปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือหนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ย เพราะฉะนั้นแนวทางของการบริหารจัดการขณะนี้นะครับก็คงจะไม่สามารถ ให้ท่าน walk in หรือเข้ามาโดยอิสระเหมือนที่ประกาศไว้ว่าจะหนึ่งเริ่มตุลาเนี่ยก็ต้องกลับไปเป็นเหมือนเดิมก่อน